นี่ ทักทายสบายดีพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
ต้องไปรับบ่
กำลังกินข้าวครับ
ลุงตู่กำลังกินกำลังเคิก
พอดี เดี๋ยวมีเสื้อไผ่ เสื้อไผ่ กินข้าว พอดีโทรมาสายตรงมาแล้ว นี่ เขาเสียวของมาส่ง
อะไร
เขาเสียวของมาส่ง
อะไรนะตัว ของอะไร
ว่าท่านได้บอกว่า
ป้าตัวนี้แบบ ว่าเป็นใบายกับตีพี่น้อง
ว่าท่านได้บอกว่าเป็นหยัง
กินข้าวเที่ยง
ตอนนี้คุณแม่ต้องห้องไว้ก่อน
ข้าวเช้า หัวปลาทูนะ มันมากินหัวปลาทูมันกรอบ
อืม มากินตามนะ
อืม มากินก็นี่ไหน
บ่ยันจังขาข้อป่ะ
นี่ไหมหัวมันไหมกรอบๆไหม
อืม
อืม
บ่บ่ยันจังขาข้อ
มาแล้วกินให้มันเป็น
หมกทั่ว
กินให้มันเป็นตัว ยำเลยยำเลย
ขอน้ำก่อน นี่ เดี๋ยวมี เคอรี่เอาของมาส่ง
อืม
<laughs> ใช่ล่ะวางเลยครับ ฮัลโหล นี่แหละครับมาไหนใช่ ส่งอันไหนเนาะ ใช่ล่ะ อืม อืม โอ้
ครับ
thank you thank you ได้แล้วได้แล้ว ส่งตรงถึงที่ วางสายบอกเกินสองนาทีจวดมาเลย <laughs> เออรวดเร็วรวดเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วดู คุณคุณอยู่ในกล้อง
ยังอ่ะ
<laughs> ยัง
หึ ไม่ยัง
เห็นเห็นข้างหลังบ่อยเห็นแต่ข้างหน้า
พระท่านเห็น
ผมว่าท่านได้เห็น
อืม
โอ้ยคุณแม่ก็สิว่ามันกรอบรูปหรือกรอบพระเนาะ <laughs> กรอบรูปหรือกรอบพระ โอ้ คิดว่าเป็นกล้องยังล่ะ
พัสดุ
<laughs> พัสดุ
ห้องพัสดุ
ส่งถึงคุณมานะไซ นามสกุลนามวงศา
อ๋อ อย่างมาจากประเทศใด เมืองใด
เดี๋ยว ว่าสิมาแต่ไก่อยู่เบื้องส่ง
อืม
<laughs> โอ้เสื้อไผ่นี่ นี่ครับ พี่น้องกับสามร้อยกว่าท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อผ้าเสื้อผ้าแนวไหนเนาะ
เอาจังสิกินข้าวอิ่มแล้วก็จัง
จังว่ากัน
ครับ
ข้ากินข้าวอยู่พี่น้องข้ากิน
<laughs> พี่น้อง ค่าโซเลกันเนาะโซเลกันก่อนเดี๋ยวจังสิให้เบิ่งว่าเป็นหยังพี่น้องอยากเห็นคือต้องติดตามในคลิปช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วสิมาเปิดกล่อง <laughs> กล่องหยังวะ อ้าวคุณแม่ เฮ็ดหยังก่อน
กินข้าวอิ่ม
กินของหวานเรียบร้อยตัว
อืม
นี่
โอ้ยพี่อ่ะ
ส่งตรงถึงที่เลยเด้
ไหว
บ้านเลขที่หนึ่งสองหก หมู่สิบสี่บ้านแพงตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามแต่ว่าอยู่นี่เขาบ่ได้อ่าเขาส่งไปสำนักงาน แปวแวว
โล่ตัวนี้
อืม นี่
โล่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์
ฮัลโหล แม่นบ่
แมน
โบคือหัวโลครับ
เอาโล่แสนหนึ่งเนาะ
โลแสนหนึ่ง
ผู้ใดเบิ่งผู้ใดได้แสนหนึ่งก็สิได้ตัวโล่เนาะ
โอ
แสนเท่าไรผู้ใหญ่บ้านได้
้ แสดงว่าคุณแม่
ของคุณแม่ก็เอาไปเสี่ยง
ผ่านมาแล้ว
ก็เอาไปเสี่ยงใส่ปนไว้ใส่อยู่
<laughs> เสียงใส่ป่นเอาไว้นะใส่กรอบไว้หั่น
อืม
โอ้
เป็นหยังดอก
โลเงินจาก YouTube นี่
ยูทูบเบอร์
มาจากประเทศ ประเทศใดก่อน
ประเทศใดล่ะเพิ่นให้มา
สิบ่สหรัฐบ่มองต้นทางเขาว่า ยังบ่ฮู้เลยว่าเขาอยู่ประเทศใด
โอ้ โอ้ ข้าเจ้าก็ให้มาดีเนาะ
อืม
ผู้ใดได้แสนแสนกว่าก็ไล่โลเงินต่อไปก็สิเป็นโลทอง คันได้ล้านหนึ่งก็สิได้โลทองตัวบัด
โอ้
อันนี้แสนหนึ่งก็ได้โลเงิน
ปาดเอาใส่ละมาแม่
โอ้ แสดงว่า
มาเด้อมาเด้ออยากได้บ่นี่โลเงินนี่
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ได้เงินนั่น
มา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 ยินดีนำเนี่ยโอ้ย
ได้โลเงิน โอ้
<laughs> นี่
ได้ฮอดแสนแล้วผู้ใหญ่บ้านได้แสนเท่าไรล่ะ
กินข้าวยิ้มแล้วมาทีหลังหมู่เอา
ได้โหลดนำเขาจังได้มันได้ช่อง
นี่
YouTube กับเขาบ่ได้
<laughs> เอาเอาแกะแกะแกะ
โอ้บ่ธรรมดา
โอ้
ปาดแล้วมั้ย
ตัวนี้
บ่ธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาดเอาเจ้าปาด
ผู้ใหญ่บ้านได้โล
โอ้
มื้อนี้ก็แม่นลูกสาวเพิ่นมาอ้าง
เด้
เออ
เอาอันนี้ก็สดๆอ่าสดๆร้อนๆนี่นี่
เออ
กับ
ลูกสาวเพิ่นเอามาอ้าง
บางเดือนก่อนนั่นล่ะแต่ว่าก็เพิ่นหัวก็ส่งมาฮอดมื้อนี้
มันนี้พอ มันนี้พอก็สิเอามาอ้าง
เอา บ่ได้อ้างบ่ได้อ้างเอามาให้เบิ่งซื่อๆ
เออ
โทปัดโท
เอา แสดงความดีใจด้วย
เออ
ที่ว่าได้แสนแสน subscribe
โอ้อย่าเหียเด้อพอเด้อ
จาก
ยังบ่เคยได้นำเพิ่นจักเที่ยอยู่
จากทำจากเออเรามีความสามารถที่ทำยูทูบเบอร์
เด้อ อืม ได้หนึ่งแสนว่าติ
ยูทูบเบอร์
เฮีย
นี่โอ้
แกะเลยละ
โอ้เกะเลยบ่
โอ้มีหอดกันเกีย
ปาดเถอะ โอ้
โธ่
บ่ธรรมดาตัวนี้เอ
ปาตัวยูทูบเบอร์ยินดีนำนี่
อ ธรรมดาบ่ธรรมดา
<laughs> โอ้
ว่าว่ามันกระดาษอัด
<laughs> มันกระดาษอัดเอามาเปลี่ยนกันตัวมันเปลี่ยนมาดูมัน
เอาเป็นหยังกันน่ะ
โอ
ไป
อ้่าผู้ใหญ่บ้านแม่นหยังนี่
บ่แม่นอัน
แสน subscribe คือข้าวเดียวนึงว่าได้แล้วนะ
อันนี้เขาอันบอลโล
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วผู้ใหญ่บ้านเอาดีใจด้วยดีใจด้วย
นี่ครับ โอ้ โห
พูดแล้ว
มันคือกระดาษอัด
ขอบคุณคุณแม่ครับ
พูดแล้วพูดแล้ว
ขอบคุณคุณแม่หลายๆอืม
โอ้มันเป็นกระดาษอัดอีหลี นะ
เอา เอาแสดงความยินดีนำเนี่ยเอาให้คุณแม่มานั่งนี่ <laughs> ทำนี่เขาแล้วเพื่อจะเอาเงินล้านนะต่อไป
เออ
เอาทางนี้ก่อน
เออ
เอาเอา
เอากลับมาตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พอ
ปึ๊บ
นี่ทางเทิง เอายืนขึ้นดีกว่า
โอ้ เอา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 
เอา
พูดแล้ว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 เอา ธรรมดาไม่ธรรมดาเอา
เนอน่ะ
ไม่ธรรมดา
โอ้มันนะมัน
เอา
เนี่ยกัน
แสดงความดีใจด้วยที่ได้แสน
ขอบคุณครับ
subscribe ในการทำยูทูบเบอร์
ครับตั้งแต่ตั้งแต่เฮ็ดมือแรกจนฮอดมื้อนี้แหละครับ
ยูทูบเบอร์ เออเออเอาเอาดีใจคุณแม่ดีใจด้วย
ขอบคุณครับ
เอาต่อไปให้ได้ล้านด้วยบัดนี้
สาธุ
ให้ได้โล่ทองอันนี้เป็นโล่เงินแสน subscribe
ครบครบบ่ฮอดเดือนสิบห้ามื้อส่งโลมาให้ก็ถือไวอยู่เดะ
เร็วเร็วเร็ว
ต่อไปก็สิได้ ล้าน subscribe ก็ได้เป็นโล่ทองโอ้ได้เป็นโล่เงินโอ้โล่ทองเออแม่อันนี้
โลทอง
โลทอง
โล่เงิน
ต่อไปก็สิโล
โลล้าน
ใช่ใช่เอาเอาดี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 โอเค
เพชรแบงกัน ขอบคุณครับ
เอ้า
ขอบคุณพี่น้อง
เราที่เรามีความสามารถ
แสน
นะครับสุขุสุคนเดี๋ยว แป๊บเดียวขอบคุณพี่น้องนะครับ แสน อ่าตอนนี้ก็เกือบ สามพัน
อืม
นะครับซับ หรือซับไครนะครับพี่น้อง
แสนแสนสองพันซับบ่
คนติดตาม นะครับขอบคุณ อ่าอย่างเป็นสูงล้นนะครับซึ่งจากมื้อนี้ จากวันนั้นจนฮอดมื้อนี้แหละครับผู้ใหญ่บ้านก็ได้เปิดช่อง YouTube อาจจะ
เออ
ใน ช่องอาจจะมีสาระถึงดีบ่ดีแน่กะ
เอา เฮาเฮาเฮ็ดได้เฮามีความสามารถ
หรือผิดพลาดแน่ กะ
เฮ็ดได้
ขอประทานอภัยด้วยพี่น้องเด้อถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่เฮ็ดไปกับเพื่อสื่อให้พี่น้องได้เห็นว่านะครับยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่นะครับผลิตบ่ว่าสิเป็นทางด้านงาน ช่องทางบ่ว่าสิเป็นผลงานแน่เรื่องกิจวัตรประจำวันแน่เรื่องนั้นเรื่องนี้แน่นะครับถ้าผิดพลาดกับประทานอภัยแต่ว่าพี่น้องก็ได้เห็นแล้วก็ในคลิปนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์บอก แชร์ต่อๆกันไปคือช่องทางของช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official ครับนี่คือ ยูทูบเบอร์นะครับและก็ขอให้ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ ให้ได้หนึ่งแสนคนติดตามนะครับ สุขุสุคนเร็วๆเด้อนะครับอยู่ในเครือ
วิทุนบ่ทันได้ได้น้ำหมู่ติวิทุน
นะครับอยู่ในเครือ
ตอนนี้ช่องก็ยังเข้าบ่ได้อยู่เว้ย
เป็นหยังอ่ะ
<laughs> นะครับ
<laughs> มันโดดออก
เอา
เอาก็สิมีวิธีการเฮ็ดต่อไป
โอ้ย
อืม
ฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณผู้ส่งมาให้ขอบคุณเบื้องบน
โล อืม
ที่สามารถเขาเอิ้นว่าสร้างความสุขสร้างรายได้
อืม
ให้กับเฮานี่ล่ะ
เออ
แล้วก็ให้ความสุขกับพี่น้อง
ขอบคุณผู้เพิ่นให้มาแน่
ขอบคุณ
เออ
พี่ยังเขาเอิ้นพี่มากบ่
จักแล้ว
จาก ยู เอส เอ ติ
อืมผู้เพิ่นให้มานี่
พี่มากเนี่ย แม่น
ก็
<laughs> นะครับ
พี่มาก
บ่ฮู้ข้อยก็บ่รู้จักดอกอันเฮาก็ขอบคุณไปโลดขอบคุณผู้เพิ่นเอาให้มามา
ก็คงสิเอาไปจำไปหยังบ่ได้ดอกเพราะมันเป็นเป็นเงินเฮาก็สิเอาไปเอาเขาเรียกว่าเป็น
ไปจำบ่ได้ดอก ให้เป็นเอาไว้ถ้าเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติ
เออ
นะครับให้กับเจ้าของซึ่งคุณแม่ก็ได้แล้วลูกสาวก็ได้แล้ว
ที่ว่าเจ้าของมีความสามารถเฮ็ดได้ทำได้
แสนแสนซับนี่โลโลเงิน
เออ
ถ้าล้านซับนี่โลทอง
เออ
ครับ
ถ้าถ้าล้านเนี่ยโลหยังบัดนี้
ถ้า ถ้าสิบล้านบ่ที่ว่าโลเพชร
ถ้าสิบล้านโลเพชรบ่
สิล้านมันเป็นโล่เพชรตัว
ครับเอา
อ๋อ
ตามขั้นตอนละ
เอาก็ถือว่าภาคภูมิใจนำเจ้าของแล้วก็ยินดีนำ
ภูมิใจ ภูมิใจว่าเจ้าของเฮ็ดได้
ผู้มีส่วนร่วม
ครับ
อ่า
นะครับ
ก็ภูมิใจที่ตัวเองทำได้
ขอบคุณผู้
ใน
ที่เฮ็ดให้เฮ็ดได้
ในโลกสื่อในในโลกสื่อ
สุขสุคน นะครับ
โลกออนไลน์
โลกออนไลน์
อืม
นะครับเอาติดตามเด้อพี่น้องเด้อติดตามช่องทางของผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าหมอลำเพชรลำเพลินบ่ว่าสิเป็นด้านบันเทิงบ่ว่าสิเป็นรถแห่นะครับกำลังที่ผลิตขึ้นมานะครับรถแห่เพชรลำเพลินก็ฝากพี่น้อง
เหลี่ยมนี่
พี่น้องติดตามในช่องนี้ช่องผู้ใหญ่บ้านมาได้ใช้สายจวด
เอฟซีแฟนครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ
เออให้ได้ให้ได้ต่อไปให้พี่น้องติดตามต่อไปว่าความความคืบหน้าของผู้ใหญ่บ้านนี่สิมีอีหยังแน่สิอันใดแน่การความคืบหน้าให้พี่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกติดตามตลอดเออ
ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วก็แสดงความดีใจน้ำเล่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณเชียวเอาขอบคุณ
เอาเอาเอาให้จวด
ใส่กรอบได้บ่นี่
ครับ
ให้จวดให้จวด
ฮะ
ใส่กรอบบ่นี่หรือว่าบ่ต้องใส่
ต่อไป
ก็ต้องหาวิธีการเอาไปเก็บไว้อย่างดี
เก็บไว้ใส่ตู้
มันต้องมีตู้คือตู้เหมือนคุณแม่อย่างงี้เนี่ย
ขอบคุณมากครับ เอา
นี่เนาะ
กันบ่สั่งก็สิฝากไว้น้ำคุณแม่ก่อนจัก
ใส่ตู้ไว้เออใส่ตู้
นี่นี่ตู้
คืนนึง
อืม
แม่น
เดี๋ยวไปผลิตตู้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใส่ตู้ใส่ตู้ใส่
ติดตามในคลิปต่อไปครับ
<laughs> สิ
ตู้อืม
ได้แล้ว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 
ตามมาตามไป
ได้ละ
เอาไว้ช่องไหนช่องขั้ว
เอา
ช่องช่องช่องโล
ฝากจะขึ้นเด้อ
เอาไว้ช่องโลไว้ช่องโล
เอาเอาไว้ข้างๆก็ได้ดอกบ่บ่เป็นหยังบ่ว่าสิเอานี่ถือว่าเป็นเกียรติแล้วไว้เอาไว้หลังๆก็ได้
เออไม่ดีไม่
ครับด้านหลังโล่เพราะโล่มูนี่มา
เออ เออ
หรือไว้ด้านข้างก็ได้แม่ดีกว่านี่ด้านข้างก่อน
อ๋อ
เพราะว่ากันเด้อพี่น้องนะขอบคุณครับขอบคุณพอกันติดตามในคลิปต่อ